ตอนนี้รัสเซียกับยูเครนมีปัญหา ธุรกิจตะวันตกต่างก็ตัดสินใจขอเวลาและถอนตัวออกมาแน่ แต่ในขณะเดียวกันจีนเองแม้ว่าจะไม่ได้รบราฆ่าฟันกับใคร แต่เขากำลังรบอยู่กับโควิด -19 และนั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ Airbnb แพลตฟอร์มการจองที่พักอาศัยชื่อดังและใหญ่ที่สุดในโลก ปิดฉากธุรกิจในจีนเป็นที่เรียบร้อย ท่านผู้ชมเคยใช้บริการของ Airbnb ไหมครับ ผมคนหนึ่งนะฮะที่ก่อนหน้านั้นแรกๆเนี่ยไม่รู้จักเลย แต่หลังๆนี่เขาบอกเอ๊ะทำไมคนเขาใช้กันเยอะ เอ๊ะดูแล้วเป็นกลุ่มไหน เอ๊ะทำไมถึงจูงใจในการที่หาที่พักได้ดีอย่างนี้ พอได้มีโอกาสเข้าไปใช้ไปสัมผัสมันก็ดีจริงนะฮะสำหรับการที่เราจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ โดยทั้ง 1 งบประมาณเองก็สามารถบริหารจัดการได้ดีขึ้น 2 มันไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรฮะเหมือนกับอยู่ในประเทศนั้นราวกับว่าเราเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้น หรือเราว่าเราเป็นเจ้าของห้องนั้นจริงๆนะฮะ นี่คือสิ่งที่แตกต่างจากความต้องการของมนุษย์ในการเดินทางที่แตกต่างไปแล้ว วันนี้ไม่อยากอยู่โรงแรม 5 ดาว 3 ดาว 4 ดาว ไม่อยากไปอยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดมิเนียมในใจกลางเมือง ใช้วิธีอย่างนี้นะครับ Airbnb เองนี่ก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมองเห็นการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ ตั้งแต่ในปี 2018 เป็นต้นมาที่ทั่วโลกนั้นต่างก็ตัดสินใจกระตุ้นเศรษฐกิจของตัวเองโดยการเปิดประเทศและเน้นการท่องเที่ยว แพลตฟอร์มของ Airbnb ก็เลยเกิดขึ้น โดยอาศัยจากการปฏิวัติทางด้านของระบบเทคโนโลยี หรือที่เรียกว่า economic disruption ทั้งในแง่ของความเติบโตของอินเทอร์เน็ตที่รวดเร็ว การมี gadget ที่ขยายเจาะเข้าไปมากยิ่งขึ้น ในแต่ละพื้นที่ของทั่วโลกมีการปริมาณและความถี่การใช้ไม่ว่าจะเป็นทั้งอินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันและเวลาที่การใช้งานเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้น และสิ่งสำคัญที่เรายอมรับและก็ได้ยินกันมาตลอดเวลาว่า Airbnb ไม่เคยเป็นเจ้าของโรงแรม ไม่เคยเป็นเจ้าของ chain โรงแรมหรือรีสอร์ทไม่มีอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองที่เป็นลักษณะของ chain โรงแรมรีสอร์ทหรือบ้านพักเลยแม้แต่หลังเดียว แต่อาศัยเครือข่ายและวิธีคิดของการใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาสร้างธุรกิจใหญ่โตกับการจองที่พักอาศัยในตลาดต่างประเทศ น่าสนใจนะครับ และมันน่าสนใจตรงที่ว่าเมื่อปี 2016 ก็เป็นปีแรกที่ Airbnb ตัดสินใจเข้าไปบุกตลาดในจีนแผ่นดินใหญ่ โอ้โห นะ คือตลาดจีนในแผ่นดินใหญ่เนี่ยครับเขาบอกว่าทำอะไรขายคนจีนได้ แม้แต่ของบาทเดียว โอ้โห แล้วคน 1,400 ล้านคน คุณคิดว่ารายได้คุณจะเท่าไหร่ใช่ไหมครับ Airbnb ก็คงจะนึกอย่างนี้ครับ ว่าน่าจะมีลูกค้าจากต่างประเทศเนี่ยนะฮะสนใจอยากจะเข้าไปเที่ยวท่องเที่ยวศึกษาประสบการณ์วัฒนธรรม เห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆกับการเปิดประเทศของจีนแผ่นดินใหญ่ และที่สำคัญก็คือว่าจีนแผ่นดินใหญ่เองเนี่ยเขาพร้อมที่จะอ้าแขนรับ ในการที่จะเปิดประเทศให้นักลงทุนจากต่างประเทศคนเดินทางจากต่างประเทศนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศของเขา ซึ่งก็เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปในตัวด้วย ดังนั้น 2016 เป็นต้นมาหรือ 6 ปีที่ผ่านมา Airbnb ก็เปิดตลาดนี้ แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ของโควิด -19 ในปี 2019 ตอนปลายปีจนถึงปัจจุบัน รวมเข้าสู่ปีที่ 3 กันแล้ว Airbnb ก็คิดดีแล้วล่ะครับ นะคิดรอบคอบแล้วนะฮะ ดูตัวเลขเบ็ดเสร็จแล้วทั้งในภาพรวมของธุรกิจเครือข่ายทั่วโลกและเฉพาะตลาดในจีนแผ่นดินใหญ่ ไปไม่ไหวจริงๆฮะ ในที่สุดก็เลยตัดสินใจว่า ยกเลิกหรือปิดการให้บริการ Airbnb ตลาดภายในประเทศของจีนแผ่นดินใหญ่ หมายความว่าต่อไปนี้ถ้าผมเนี่ยอยากจะไปเที่ยวเฉิงตู นะผมจะจองผ่าน Airbnb หาบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่เขตนู่นเขตนั่น ในเฉิงตูต่อไปนี้ Airbnb จะไม่มีบริการนี้อีกต่อไปแล้วนะครับเป็นว่าเขาพูดง่ายๆก็เหมือนกับถอนตัวออกจากธุรกิจของ Airbnb ในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ สาเหตุก็อย่างที่บอกครับว่าโควิด -19 เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ภาคธุรกิจเอกชนจากต่างประเทศนั้นทำงานได้ยากลำบากมากยิ่งขึ้น รันธุรกิจยากลำบากมากยิ่งขึ้น ข้อจำกัด นะฮะตลอดจนการสะดุดหยุดลงความไม่ต่อเนื่องทางธุรกิจตลอดจนความซับซ้อนอะไรหลายๆอย่างกับภาวะโควิด -19 ที่เกิดในจีนแผ่นดินใหญ่มันทำให้ธุรกิจไปต่อไม่ได้จริงๆครับนี่ขนาดว่าเป็นอะไรฮะ company ที่เป็นเทคโนโลยี company อย่างนี้เนี่ยนะฮะนี่ขนาดเขาไม่มีอสังหาริมทรัพย์อยู่ในมือเลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยฮะปัญหาบริการของเขายังลำบากขนาดนี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือนโยบายที่เรียกกันว่า Zero COVID หรือการไม่อยู่ร่วมโควิดของรัฐบาลจีนที่ยังคงยึดมั่นถือมั่นว่านี่คือประเทศเดียวหนึ่งในโลกก็ได้ที่ยังคงบอกว่าต้องไม่มีโควิด -19 ไม่อยู่ร่วมเลย มันกลายเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ต้นทุนในการดำเนินกิจการของเขาต้นทุนในการหาลูกค้าเข้ามาพัก คิดดูสิครับสมมติว่าไปพักอยู่เมืองเมืองแล้วอยู่ดีๆเจอคนติดโควิดในมณฑลนั้นขึ้นมาแค่5คนรัฐบาลสั่งล็อกดาวน์ทันทีนี่นะครับทำไมฮะและด้วยความล็อกดาวน์มาตรการของจีนไม่เหมือนประเทศอื่นนะครับเข้มงวดเข้มข้นสุดมาตรฐานของจีน มันจึงเป็นความยากลำบากทั้งคนที่ไปพักแล้วก็ออกมาไม่ได้ทั้งคนที่กำลังจะหาพักจะทำยังไงต่อนะครับดังนั้นแล้ว Airbnb จึงตัดสินใจยกเลิกตรงนี้เลยครับแต่ว่าถามว่า 100% ไหม Airbnb ก็ยังมั่นใจนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่โควิดมันดีขึ้นกว่านี้หน่อย และถ้าหากจีนวันดีคืนดีเกิดคิดได้ว่าเอาฮะอยู่ก็อยู่ร่วมโควิดกันได้เนี่ยนะฮะก็น่าจะมีเท้าข้างหนึ่งอยู่ในตลาดจีนแผ่นดินใหญ่โดยเฉพาะส่งคนจีนออกไปเที่ยวต่างประเทศและใช้บริการ Airbnb ในตลาดต่างประเทศนอกเหนือจากจีนแผ่นดินใหญ่ เพราะฉะนั้น Airbnb ก็ยังคงที่จะเปิดสำนักงานอยู่ที่กรุงปักกิ่งต่อไปแต่จะเปิดบริการเฉพาะคนจีนไปเที่ยวต่างประเทศครับส่วนต่างประเทศจะเข้าจีนตอนนี้ปิดบริการ Airbnb เป็นที่เรียบร้อย คือต้องบอกว่าจะไปดูในแง่ของผลประกอบการของจีนแผ่นดินใหญ่ก็ปรากฏว่าอันนี้ก็น่าสนใจฮะ รายได้รวมทั้งหมดของ Airbnb ทั่วโลก จีนเป็นเพียงแค่ 1% เท่านั้น แต่ 1% ของมูลค่ามันก็น่าสนใจแต่เขาคงจะคิดดีแล้วล่ะ ตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปัจจุบันเนี่ย Airbnb นะครับมี Booking หรือว่ามีลูกค้า Booking ผ่าน แพลตฟอร์มของ Airbnb ที่เข้าไปหาที่พักอาศัยอยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ทั้งหมดถึง 25 ล้าน บัญชี ก็ไม่ใช่น้อยนะฮะแต่พอเขาดูแล้วคิดสมตะรายได้ทำต้นทุนอะไรออกมามันแค่ 1% ของรายได้รวมทั้งหมดของ Airbnb ทั่วโลกเพราะฉะนั้นการตัดสินใจครั้งนี้จึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มองเห็นได้ชัดแล้วว่าเขาไปต่อไม่ได้จริงๆนะครับเรื่องการไปต่อไม่ได้จริงๆมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ Airbnb ก็ต้องบอกลาธุรกิจนี้ในจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ